13 ข้อนี้เคยช่วยเตือนสติผมและหวังว่าจะช่วยคุณได้เหมือนกันนะครับ 1. คนที่เดินออกจากชีวิตคุณไป เขาเคยเป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่เดินเข้ามา อย่าให้เรื่องราวร้ายๆที่เขาฝากเอาไว้ มาทำร้ายทั้งตัวคุณ เพื่อนแล้วก็ครอบครัวของคุณ
บทเรียนที่ผมได้รับเวลาผมไปรักใครจนหมดหัวใจก็คือ มึงอย่าไปรักใครแบบนี้อีกนะไอ้ฝ่าย อันนี้ผมพูดกับตัวเองนะ เก็ตป่ะ
จากกันบ่ทันปีกลับมาบัดนี้นาเหลียงอ่อยหอยเหลียบไปเบิ่งต้องน้อยโอ้บ่ใจย่อยเป็นสีอิงลิงหากินแต่บักสมพวกอาหากล้มคือคนต้องยืงไผเห็น
เฮาให้อาหารปลาอยู่
เฮามาหาตู
มาหาเฮาเฮ็ดหยัง
เฮาคิดฮอดตูจนใจจะขาดแล้ว
บ่เชื่อดอก
เอาอีหลีแต่โตคิดฮอดเฮาบ่ล่ะ เฮามาขอกำลังใจจากตู เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ไปซ้อมรักบี้แล้ว
กำลังใจนั่นเฮาก็ให้โตไปเบิดและเด้
เฮาจะมาขอกำลังใจแบบ
แบบใดล่ะ
เฮาขอหอมแก้มตูได้บ่เทื่อเดียว
จะบ้าบ่โตส่ำลูกแมวจะมาขอหอมแก้มเขา
โตส่ำลูกแมวก็มีหัวใจเฮาขอหอมแก้มตูได้บ่เทื่อเดียว
เอาก็ได้ ฟ้าวหอมแล้วฟ้าวไป เดี๋ยวพ่อเฮามา
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
คุณจิ๊บต้องทำงานเก่ง พูดก็เพราะ แถมเป็นคนมีความรับผิดชอบ ผมขอบอกตรงๆเลยนะครับ สเปคผมเลยนะครับ
นึงนะคะ ฮัลโหล เออ ว่าไงเหี้ย เมื่อคืนแม่งเมาปิ้นชิบหายเลยป่ะ มึงรู้ป่ะ กูแม่งกอดโถส้วมอ้วกเลยอะ เออ แล้วไงวะ เออดิ เหี้ย กูแม่งไม่อยากจะพูดเลยว่ะ เออแป๊บนึงนะ ขอบคุณที่มาส่งนะคะ เหี้ยเหมือนแบบ เหี้ยกลิ่นอ้วกว่ะสัตว์เออแล้วบุหรี่ที่มึงซื้อมาเมื่อวานอะกูแม่งพูดแล้วก็คันคอว่ะ
อันดับ 5 มาจากรังสิตสกิดออกดอนเมืองชำเลืองหาตำรวจบิดพรวดเข้าสะพานใหม่ไม่มีด่านไหนขวางหน้ากดขวาเต็มข้อโคตรพ่อโคตรแม่สวยครับ